เหมือนจริงด้วยคราวนี้แหละ ก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายมีขายทั้งวัน
หนึ่งถุงค่ะสาหร่ายอร่อยมากเลย
จ้ะ หนึ่งถุงใช่ไหมจ้ะ
อันนี้
ได้จ้ะ
อะไรเหรอครับเนี่ยผมเอาหนึ่งถุงเอาหนึ่งถุงครับ
ใช่ก๋วยเตี๋ยวสาหร่าย ก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายหนึ่งถุงหนึ่งถุงนะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ
เดี๋ยวยายแม่ค้าขี้โกง
ฉัน
เฮ้ย
มาแล้วจ้ะก๋วยเตี๋ยวสาหร่าย
อุ้ยน่ากินเหมือนเดิมเลยค่ะเจ๊
จ้ะ
เออเจ๊คะ สั่งก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายกลับบ้าน3 ถุงนะคะ
สามถุงเหรอ
ค่ะ
เจ๊สาวันก่อนเนี่ยข้างบ้านนู่นน่ะเขาสั่งไว้หมดละหมดแล้วนะ
เอาหมดแล้วเหรอเจ๊
เส้นเล็กไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เส้นใหญ่ก็มี บะหมี่ก็ได้
สาหร่ายไม่เอาสาหร่ายมัน อร่อยอ่ะเจ๊
กินแต่สาหร่ายสาหร่ายเนี่ย เส้นอื่นขายไม่ได้เลย สาหร่ายเดี๋ยวนี้ก็แพงแพงต้นทุนก็สูง จะกินแต่สาหร่ายเนี่ย ต้นทุนก็ 2,000 ขายได้แค่ 2,000 กว่า จะคุ้มไหมเนี่ย อะไรกันเนี่ยร้อนก็ร้อน โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย โอ้ยเราจะได้ขายไหมเนี่ย ต้นทุนก็แพง เสียดายจัง เหมือนมาก จะได้ไม่ต้องบ่นดีนะ ก๋วยเตี๋ยวอย่างอื่นไม่กินอยากกินก๋วยเตี๋ยวสาหร่าย ไปเลย ลองดูสิ เหมือนอยู่นะเนี่ย ใช้ได้อยู่เลย ลองปนดูสิ เหมือนสาหร่ายจริงด้วย เหมือนจริงด้วยคราวนี้แหละ ก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายมีขายทั้งวัน สั่งได้เลย โอ้ย เหมือนมากค่ะ ต้นทุนเท่าเดิม กำไรฟันเละ ก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายวันนี้เจ๊เพิ่มสาหร่ายให้เยอะเลยนะ ให้เป็นพิเศษลูกค้าประจำ
น่ากินมาก
จ้า กินให้หมดนะ
เจ๊
ว่าไงจ้า
ของหนูเท่าไหร่ที่สั่งไปเมื่อกี้
ก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายใช่ไหม
ใช่
50จ้ะ
50 บาทใช่ไหม
เจ๊คะเอาก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายหนึ่งถุงค่ะ
อ่ะ 50 แต่สาหร่ายอร่อยมากเลยอ่ะเจ๊ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
จ้ะ หนึ่งถุงใช่ไหม
ค่ะ
จ้ะ
อันเนี้ยเหรอ
ได้จ้ะ
อะไรเหรอครับเนี่ยเอาผมเอาหนึ่งถุงเอาหนึ่งถุงครับ
ใช่ก๋วยเตี๋ยวสาหร่าย ก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายหนึ่งถุงหนึ่งถุงอ่ะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุงอะไรกันเนี่ย
จ้า ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวสาหร่าย
นี่
สาหร่าย
ค่ะ
เอาเหรอไหนไหนไหนขอ
ครับก๋วยเตี๋ยวสาหร่าย
มากเลยค่ะ
ลองหน่อยขอลองหน่อย
จ้ะได้ เป็นยืนรอก่อนตรงนี้ว่าไงลูก
แม่ ถุงดำที่บ้านหายไปไหนหมดอะคะ
ถุงดำ
ถุงดำก็
ถุงดำ
เดี๋ยวก็ค่อยไปซื้อใหม่หมดก็ค่อยไปซื้อใหม่ไงเข้าบ้านไป
ฮะ อะไรนะคะ
ถุงดำ
ตะกี้อะไรนะคะ
ไม่มีอะไรก็ถ่ายปกติถ่ายปกตินี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะเจ๊เดี๋ยว
เฮ้ย
อุ๊ย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
นี่มันของที่ร้านจะมายุ่งย่ำอะไรเนี่ย
นี่มันถุงดำอะ
เจ๊ถุงดำเหรอ
ถุงดำที่ไหน
มันเหมือนสาหร่ายเลยอ่ะหมายความว่ายังไงหมายความว่าเอามาสอดไส้ใส่ในสาหร่ายจริงๆเหรอ
ไม่ได้สอดว้ายตายแล้ว
โอ้โห สาหร่ายเต็มๆเลย
โอ้โห
โอ้โห สาหร่ายมากเลย
นี่
ผสมกับสาหร่าย
ยายแม่ค้าขี้โกง
ด้วย
ฉัน
เฮ้ย
พี่กินไปแล้วเหรอคะ
นี่ เห็นไหม
แบบนี้ต้องแชร์ให้โลกรู้
นี่
นี่
หลอกเป็นแม่ค้าโกงก๋วยเตี๋ยวเหรอเอาถุงดำมาทำเป็นสาหร่ายอย่างนี้มันใช้ได้ไหม
เห็นตอนฉันลวกเหรอไงฉันไม่ได้ลวกให้ดูซะหน่อยว่าฉันลวก
หลักฐานอยู่บนโต๊ะนั่นไง
ไหนหลักฐานเอาไปเอาหลักฐานมาเลย
หลักฐานอยู่บนโต๊ะนั่นไง
ไม่มีหลักฐานแน่นอน
โห นี่ อีเจ๊ คาหนังคาเขาอย่างเงี้ย ฮะสคบเลยไหมเอาเปรียบผู้บริโภคเนี่ย
เจ๊ ดีนะหนูยังไม่ได้กินน่ะ
โอ้ถ้ากินผมตายแน่
ดีนะแค่ซื้อใส่ถุง กินเข้าไปนี่กูเข้าโรงพยาบาลได้เลย
แล้วถ้าคุณตายไปทำยังไงเนี่ย
แล้วกินที่ไหนล่ะก็ยังไม่มีใครกิน
ดีนะ
หนูไงหนูกินไปแล้วเมื่อกี้
ก็เพิ่งจะขายวันแรกนี่ชามแรกอยู่เลย
อุ้ย โชคดี ชามแรกเหรอถ้าพวกฉันไม่เจอตั้งแต่ตอนนี้มันก็มีชามที่2 3 4 5
เจ๊คิดอะไรเนี่ยหนูไม่ใช่เต่าทะเลนะที่จะให้หนูมากินถุงดำอ่ะ
ใจร้ายมากเลยอ่ะเป็นคนยังไงเนี่ยถ้าเป็นคนในครอบครัวคุณกินจะทำยังไง
เข้าใจไหมก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายอ่ะถ้าลอยหน้ามันก็ไม่เท่าไหร่นี่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วเส้นก็ไม่เอาเอาแต่เส้นสาหร่ายต้นทุนมันแพงใครจะไปขายได้ราคาเดิมเนี่ย
ก็ไม่ต้องใส่สาหร่ายไง
ยังจะมาแก้ตัวอีก
ใช่
โหแต่เจ๊ก็ไม่ควรทำแบบนี้
ก็มันขายดีไง
อ๋อเหรอ
ก็ไม่ขายดีจะให้ทำไง
โกงอย่างนี้ใช่ไหม โกงอย่างนี้ใช่ไหม ได้
เอาเลยค่ะ
ทุกคนประจานเลย ถ้าอย่างนั้นก็
มีคลิปใช่ไหมครับ มีคลิปใช่ไหมครับ
พี่เอาไปโพสต์ไลฟ์สดเลย
ส่งมาให้ด้วยนะ
อยู่ค่ะ
นะคะ
ผู้ชมคะขอโทษค่ะ คือ เจ๊ไม่ได้ตั้งใจ คือทดลองขายแค่วันแรก เผอิญผิดพลาดไปนิดหน่อยอะค่ะมันก็เลยปนลงไปนิดเดียวมัน
ที่อย่างนี้
โอ้โหผิดพลาด
ผ้าเหรอคะ
มาร้องขอความเห็นใจ เหรอแล้วถ้าคนอื่นเขากินไปหลายๆวันแล้วเขาเป็นอะไรขึ้นมาตายขึ้นมาเนี่ยคุณจะทำยังไง
ขอโทษค่ะ เอาอย่างนี้ละกันเอาอย่างนี้ละกัน เมนูสาหร่ายร้านนี้ไม่มีแล้วนะคะ เจ๊ไม่ขายเมนูก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายแล้วนะคะ
แต่หนูก็จะ
ไม่ใช่
เป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
ไม่กินไม่มากินร้านเจ๊อีกแล้วไง
ถูกต้อง
ผมคนหนึ่งแหละครับไม่กินแล้ว
อย่าว่าแต่เมนูสาหร่ายเลยค่ะเมนูไหนๆก็จะไม่มากินแล้วแม่ค้าขี้โกงไปกลับ
ทิ้งหมดแล้วค่ะ
ฝันไปเถอะครับ ผมไม่กิน
ร้านนี้
กลับน้องกลับไม่ต้องกิน
ไม่มีเมนู
กลับไม่กินเราไม่กินกลับ
สาหร่ายแล้วนะคะ
โดนฟ้องแน่
กลับ
ไม่น่าเลยเราก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายแท้ก็ไม่ขายมันแล้วเนี่ย โอ๊ย กำไรก็ไม่มีทิ้งมันไปเลย ร้านนี้ไม่มีก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายแล้วนะจ๊ะ โอ้ยผิดแล้วขอโทษขอโทษไม่น่าเลยจะเจ๊งไหมเนี่ยเรา ไม่คงไม่ขายมาแล้ววันนี้เก็บร้าน